ครับวันนี้ผมจะมาเล่น มายคราฟ นะครับ
กลับเข้าสู่ป่าเทพนิยายกับโกลดี้
เริ่มแรกก็ตัดไม้กันก่อนเลย
Upon a story in a forest far away, Goldilocks cuddled with Bear, and they began to play. Now they're friends forever since she broke his little chair. It's a very merry fairy tale with Goldie and Bear. Side by side we stick together. You've got Mister
ต้นไม้เหี้ยอะไรวะสูงจัง
Inside, I feel just like it. Goldie and Bear. Life is one big happy ending. A best friend will always be there. I don't get blue, 'cause I've got you. It's happy ever
มันลำบากมากอะ
everywhere. It's the just right adventures of Goldie and Bear.
พอพอพอเยอะแล้วเยอะแล้ว
หมาป่าใจร้าย ตื่นเต้นนะแบ๊นายและน้ำชาต้องสนุกสุดๆแน่เลย ใช่ เราให้ทุกคนได้ชิมคุกกี้ที่เราทำนะ
มันเป็นเกมที่คู่ต่อคุกกี้งั้นเลยใช่เลยการเริ่มต้นของวันที่ดีดีจังเลย
เรื่อยๆ
ว้าว
ไม่เกรงใจนะ
เอ้ยหมาป่าทำไมต้องทำใจร้ายแบบนี้ด้วยนะ
นี่พวกเธอรู้ว่านี่มันร้ายมาก พวกเธอนะพี่ชายเขาร้ายกว่านั้นอืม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 เขากำลังจะมาเยี่ยมฉัน อืมพี่ฉันมันโง่ โอ้ อืม น้องของพี่ดีใจที่ได้เจอนาย เฮ้ยเพื่อนของนายชื่ออะไรเพื่อนเหรอ อย่างฉันเนี่ยน่าจะมีเพื่อนฉันเฟลยินดีที่รู้จัก
ยินดีที่รู้จักเช่นกันค่ะคุณชื่อเฟลเหรอฮะนี่หมาป่าและนี่ชื่อต้นไหมอะ
มีสิมีแน่นอนอยากรู้ไปทำไม เอาเลยฟิลแสดงให้พวกนี้ดูหน่อยว่านายร้ายแค่ไหนโอ้ใช่ใช่เรื่องนั้น
อย่างนี้นี่เอง
อ๋อยอดเลยทีนี้พวกเธอจะได้เห็นว่าหมาป่าน่ะร้ายกาจแค่ไหน
เราไม่ปล่อยให้เกิดขึ้นแล้ว
เชิญชมความร้ายกาจได้เต็มตาโกรธนะเจ้าไก่
แบบนี้เหรอฮะหมาป่า
เปล่าฉันพี่ชายเขาฟิลนายเกือบจะเดินตกหลุมนั่นแหละ
เอ้าเหรอขอบใจนะฟฟิล
ก็อย่างที่ฉันบอกเสมอเราทำดีได้โดยไม่ต้องเลือกเวลา
เออโอเคแล้วเจอกัน
ว้าวฟิลเมื่อกี้นี่
ช่างดีละนายเป็นคนดีตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฉันจะบอกให้ฟังจะน้องชาย ตอนนั้นฉันกำลังจะเอาทรายถังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แบบขำๆแต่ตอนที่ฉันจะดึงถังขึ้นมาฉันเจอครอบครัวหนูที่ติดอยู่ในก้นบ่อ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะช่วยหรอก แต่พอทำแล้ว <laughs> รู้สึกดี ดีมากๆ ตั้งแต่นั้นมาฉันก็เลย อย่าพูดออกมา ดี
โอ้ย ไม่อยากแต่เฮียจะสร้างบ้าน
ฟิล เคยเล่นหาเรารักแต่ตอนนี้ฉันเป็นหมาป่าใจดีแล้ว
อะไรเนี่ยไก่
ตอนนี้ฉันแค่อยากจะดูไม่ใช่ของดี
จะประ จะประหารหัวเลยสัตว์
เฮ้ยคุณเจอกับเพื่อนๆของเราที่งานเลี้ยงน้ำชาคืนนี้สิคะ
น่าจะสนุกสุดยอดไปเลย
พูดเหมือนหนูพูดเลยนะคะ
ใช่เหมือนจริงด้วย อ๋อดีแบบไม่เกรงใจกันเลย เห็นแล้วปวดเต้า
หาไปแล้ว อะไร
โอ้มามามาให้ฉันช่วย
นายมาทำอะไรที่นี่
มาช่วยไง
เล่นกูหล่อเลยนะ
อีกนิดนึง
อ๋อ
เรียบร้อย
ก็อย่างที่ฉันชอบพูด ร่วมแรงร่วมใจกันต้องดีกว่าเสมอ
อ่าฮะเรารู้นะนายมาทำไม
ทำนะสิ
เอ๊ะเอาเลยไหม
เข้าใจผิดใหญ่แล้ว นี่ไม่ใช่หมาป่าใจร้าย นี่พี่ชายของเขาชื่อฟิลหมาป่าใจดี
อ้าว เข้าฟิวย้อนอดีตกันหน่อย ฉันสูดนายพ่นแล้วจะเป่ามันพังลงด้วย หรือเราช่วยพวกเขาทำต่อจนเสร็จ อย่างที่ฉันชอบพูด ช่วยพวกเขาแล้วใจเราเป็นสุข
ใช่แบบนี้ด้วย
แล้ว เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกัน ยอมรับเถอะนะฟิลนายต้องมีคิดอยากจะกลับไปเป็นตัวร้ายบ้างแหละ <laughs> ไม่เลยสักนิดฮะ
จะ
อู้ให้ผมช่วยครับ
โอ้โหโอ้เธอเป็นคนที่เป่ากระท่อมพังตั้งแต่แรก
พอแก้ครับ ผมต่างหาก
สงสัยฉันต้องไปตัดแว่นตาใหม่ฉันถึงภาพ
ก่อนฟิลเปล่าหรอกครับ ผมชื่อฟิล
เขาเป็นหมาป่าใจดีค่ะ
ขอบใจ
นะจ๊ะฟิล
อยู่นี่เองฟิล
อ่ะเราอยากจะขอบคุณที่นายช่วยพวกเราซ่อมปล่องไฟ
เราก็เลยทำนี่มาให้
ไหนมาก
ฉันชอบมันมาก
โอ้ฟิลฉันคิดว่าเธอคงอยากจะกินพาย นี่เตรียมมาเลยนะจ๊ะไอเบอรี่สดกับรูบาร์บ
เบอร์รี่กับรูบาร์บเหรอ จริงดิ
เราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะจ๊ะ จะได้ดื่มนมเค้กกับพาย
แล้วมาด้วยกันไหมร็อกกี้ ไม่ขอบใจ ฉันนั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวก่อน
เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณหมาป่า
ฟิลกับฉันเคยสนุกด้วยกันเยอะแยะ เราทำเรื่องชั่วร้ายด้วยกัน
มันจะได้บ้านเราจะได้ไหมเนี่ย
เป็นหมาป่าแสนดี ฉันคิดถึงอดีตเก่า
ถ้าอย่าง งั้นคุณก็ลองทำดีดูบ้างสิคะ พวกคุณก็จะได้ทำเรื่องดีๆด้วยกัน
โอ้จะดีและฉันไม่แน่นะ
เห็ด
สำรวจตัวเองไม่
วางไปผมต้องการ
ฉันไม่รู้ว่าทำดีเขาทำยังไงกัน
คุณอาจจะไม่รู้แต่พวกเรารู้
ไปเลยเห็ด
If you wanna be a nicer guy, well, all you gotta do is try.
รอฟังก่อน ผมจะไปขุด
With practice, you might find being nice is easy. Just stop before you take or steal. Just think, how would it make you feel when you
จะได้บ้านมาครับ ไป
being nice is easy?
หาบ้านกัน
Easy, easy.
หาแกะกันนะ
I don't wanna give up.
เจอแล้วใช่ไหม
ว่าดีเรนเธอคงไม่อยากให้รองเท้าสวยๆเปื้อนเธอหรอกใช่ไหม เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะ
Hi! We were happy to with friends around you. Being nice is easy. Being nice is easy. Being nice is easy, easy, easy. เรารู้ว่าคุณทำได้ ทีนี้มาละเลงน้ำชาของเราสิคะ จะได้ทำให้ฟิลรู้ว่าคุณนิสัยดีแล้ว
พวกเธอว่าฉันจะดีได้เท่าบิลจริงๆนะ
ที่คุณต้องการก็คือคำพูด เหมือนฟิลไงที่เตือนให้คุณทำความดี
ใช่ใช่ นึกออกละถึงชื่อฉันจะร้ายแต่นิสัยดีดี
ไม่แล้วเจอกันไปที่น้ำชา
นิสัยช่างดีดีนิสัยช่างดีดี
อ๋อ เริ่มแล้วเหรอ ป่าล่ะโอ้ยน้ำอันนี้ไม่ดีเลยอ่ะคุณมาแน่น่ะเราว่านะ
สวัสดีครับทุกคนโต๊ะสวยจังเลยนะครับแม่เจ้าน้องชายพี่นายดูยังกับเป็นสุภาพบุรุษจริงเหรอแค่หมวกนี่ทำให้ฉันคัน มากเลยขอบใจนายมากเลย งั้นฉันขออีกเนี่ยนะ ขอบใจ
ไม่ได้
แต่นิสัยฉันดีดี
ดอกไม้นั้นสวยจังเลย
ฮะ เฮ้ยเอาไปเลย นิสัยฉันดีดีนิสัยฉันดีดีดอกไม้สวยๆสำหรับหนูน้อยน่ารักจ้ะ มาร์คนายมีน้ำใจมาก ขอบใจฟิลรู้ไหมการทำตัวดีมันยากกว่าที่ฉันคิด ๆฉันแค่อยากจะบอกว่าฉันรู้สึกดีมากที่มีเพื่อนใหม่แสนดีอย่างฉันทำขนมมาด้วยเป็นมัฟฟินใส่ถั่วผสมกล้วยเป็นสูตรของคุณย่า
อืมเก้านาทีแล้วเหรอว่าทำไมเราเล่นนานจัง
โอ้ยน่ากิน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 
ครับยาครับจังหวะนี้
ใช่ใช่อร่อยมากเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ละลานตาไปหมดเลือกไม่ถูกเลย มีเเกินไป
คาพิกแอกมาเลยนะครับ
ไม่เอาชิ้นนี้อ้วนเกินไป
แล้วก็ไปหาเหมืองกัน
อดทนไว้ค่ะหมาป่าคุณต้องทำได้
ทีมันเหลือกรอบฉันไม่
อะคือ
รีบเหรอ
น่ากินจังเลยเหลือแค่ชิ้นเดียวล่ะคุณทานแล้วกันค่ะ
เสร็จฉัน ไม่เดี๋ยวเออโอ้โหดิทำไมเธอไม่กินมัฟฟินชิ้นสุดท้ายล่ะ
โอ้หมาป่าคุณนี่น่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ
ฉันทนไม่ไหวแล้ว เจ้าน้องพี่นายจะไปไหน เกิดอะไรขึ้น
เขาพยายามทำตัวดีนะเขาคิดถึงอดีตที่อยู่กับคุณน่ะเราเลยคิดว่าถ้าเขาทำเรื่องดีๆคุณสองคนก็อาจทำเรื่องดีๆด้วยกัน
ฉันต้องไปตามหาเขา อยู่นี่เองไงเจ้าน้องพี่ตรงนี้มีคนนั่งไหม
อืมก็ข้างในไม่รังเกียจที่จะนั่งข้างๆหมาป่านิสัยเสีย
แต่คุณนิสัยดีใช่พวกเราเห็นนะ
ใช่แต่ฉันทำพังไม่นะไม่พังนายลองแล้วนั่นต่างหากที่สำคัญ
ก็จริงแฮะฉันลองแล้ว
และคุณลองใหม่ได้อีกเรื่อยๆพวกเราจะช่วยคุณเอง
ยังไงฉันก็อยู่ข้างนายอยู่แล้วเพราะนายไม่ใช่แค่น้องฉันนายยังเป็นเพื่อนที่ดีที่
หมดแล้วต้องหาที่แอบก่อนครับ
บิลโอ้ฉันมีอะไรมาให้
เฮ้ยขอบใจ เอ้า แมงการ
ใจดีมากหมาป่า
มีให้พวกเธอด้วย
เข้ามาใหม่
ใช่
เห็นไหมนายก็เป็นหมาป่าที่นิสัยน่ารักได้อโลเชีย
อโลเชีย
แต่ผมบอกให้พวกเขาจะ
ไม่ต้องห่วงหรอกไม่พูดใช่สำหรับเราคุณคือหมาป่าใจร้าย
เร็วครับเร็วครับเร็วเร็ว มันมืดแล้วเดี๋ยวมีซอมบี้มาตีเราโดนตุยตูด ซอมบี้ระเบิดตูดกูแน่เลย หมดแล้วแล้วเวสก็วิ่งเข้าบ้าน ผมอาจจะบันทึกคลิปนานไปหน่อยแต่ก็ขอโทษนะครับ ผมจะขอบคุณทุกคนที่มานั่งดูผมเล่น แบบยาปัญญาอ่อนนะ ผมบ้าไปโชว์เลยนะ อ่อน
Disney Channel wants you to show us your roar. To celebrate the movie premiere of Lion Guard, Return of the Roar, let out a big roar or a small roar. Submit your roar video and
จะได้แบบปัญญาอ่อนนะ
featured during the movie premiere on twentieth March. On Disney.
Channel.
ไป
ฮะ
ไอ้เตยเรียก มันชวนไปเล่นด้วย
คลิปนี้ผมเล่นแบบปัญญาอ่อนนะอย่าไปว่าผม
มันไม่มีใครอยู่แล้ว พี่กุ้งก็ไม่อยู่
ขุดหินก่อนนะ
ไม่ได้
ผมว่าเดี๋ยวผมก็จบคลิปประมาณนี้แหละครับ
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวคุณจะต่อที่หลังนะ ผมคงจะไปเล่นต่อที่หลังนะครับเพราะมันมืดแล้วต้องพรุ่งนี้อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ ผมทำเหมืองก่อนดีกว่าสร้างบ้านอยู่นี่เลยดีกว่าครับ ผมตั้งบ้านอยู่นี่เลยดีกว่านะ ปลอดภัยกว่าเยอะ บ้านผมอาจจะไม่สวย แต่ก็อยู่ได้ แล้วก็มาคราฟต่อ ทอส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  แล้วกูจะเอาดินมาทำไมเนี่ย กูเกลียดดินอะเอาไปเลยดิน อะไรมืดแล้วโจ
เจ็บไป
เก็บออกมาก่อน แล้วก็ครับ ไม้ แล้วครับ pickaxe ใหม่ด้วย แล้วก็เอาทอดมา แล้วก็ pickaxe เก่า แล้วก็ทำเหมือนกันต่อได้ ครับปึ๊บ
ไปก็ได้ไป ไม่ไป ใช่ปะ
เดี๋ยวกูไป
กูกะแล้วมึงต้องพูดอย่างนี้
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชม